wsn clinic สวัสดีค่ะ รู้หรือยังคะว่าที่ wsn clinic เขามีศัลยกรรมดึงหน้าแล้วนะคะ คุณแม่ท่านนี้อายุ ห้าสิบ บวกนะคะ มาทำศัลยกรรมดึงหน้า พร้อมกับตัดไขมันถุงใต้ตากับคุณหมอพิกุลนะคะ จะสวยย้อนวัยขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ สำหรับใครที่ต้องการแก้ไขใบหน้าหย่อนคล้อยนะคะ แนะนำเลยค่ะศัลยกรรมดึงหน้า ตึงสวยหลังทำเสร็จทันทีเลยนะคะ ก่อนทำของคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมหลังทำเสร็จทันทีหนึ่งข้างกันเลยค่ะ เปรียบเทียบก่อนหลังข้างที่ทำและข้างที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ใบหน้าข้างที่ทำแล้ว สวยตึงยกกระชับขึ้นนะคะ เปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แผลเล็กนิดเดียวนะคะ คุณหมอเย็บแผลเนียนสวยมากๆนะคะ หลังทำเสร็จทันทีทั้งสองข้างนะคะ หน้าเปลี่ยนดูเด็กลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดึงหน้านะคะ ลดจุกๆเลยนะคะสำหรับการตัดไขมันถุงใต้ตานะคะ ก็จะมีการเย็บกระชับให้ด้วยนะคะ ครบ สิบ วันหลังทำนะคะ ก็จะมีอาการบวมแล้วก็อาการแดงของแผลอยู่นิดนึงนะคะ สวยสบายกระเป๋าในราคาที่จับต้องได้ แนะนำคุณหมอพิกุลที่ wsn clinic นะคะ